เอาเปิดแล้ว
เขาก็ใช้ถูกว่าอยู่
แต่เฒ่านั้นว่ามาฮอดจะลืมมันซื้อเอาน้ำมันไปถวายหลวง แม่เจิญบอกว่าเขาในเซเว่น
บ่ยากดอก
เพิ่นเอาฝากตังค์ซื้ออันไปถวายหลวงตา ลืมซื้อน้ำอันอิหยังก็เอ็มร้อย มาฮอดบ่จอดให้
ดีใจไว้หลวงตาว่าได้ก็ได้ ถามที่ละพันของหลวง
มีตาถาม
เอ้า บ่ได้จื่อหยัง
พอแล้วถาม อันนั้นอันนี้เจ้าย้อนถามเจ้าข่อยก็บ่ฮู้จัก
ที่บ้านก็ฟังแต่อยู่ในโทรศัพท์
เพิ่นบ่ค่อยฟังธรรมะบ่เป็นโยมแม่ แต่ว่า
แล้ววิทยุหัวเที่ยง
ฟังโทรศัพท์
แล้วหลวงตา
เพิ่นบ่ฟังเลยโยมแม่ นี่หม่องผู้เจ้าหม่องนี่
ฟังแต่วิทยุ
ฟังอยู่เบิดมื้อ
นอนนะไปแม่คือก็เปิดต่อ
นั่นแหละมันคัก แม่น มา แต่ว่าโยมแม่เนี่ยเพิ่นเสียโอกาสหม่องนี้ เพิ่นได้แต่บุญ เพิ่นบ่ได้กุศลนะ ได้แต่บุญ แต่ว่าหังขาดกุศล คือขาดปัญญา กุศลนี่คือปัญญา คือบ่ได้ฟังธรรมมา บุญกับกุศลเนี่ย ต่างกันเด้ บุญก็คือได้การทาน ได้ทำบุญ ได้ให้ ทานัง ได้มีความสงบจิตสงบใจ กุศลหมายถึงเกิดปัญญา ได้ฟังธรรมนะ ได้น้อมใจใส่ธรรม คนสิตายเนี่ย เวลาสิตายใจสิขาด มันสิเกิดทุกขเวทนาขึ้นมา และความสับสนในจิตเนี่ยนะ ตอนนั้นสิกระวนกระวาย เพราะบ่ฮู้ทางไปของเจ้าของ เพราะขาดการฝึก
เป็นจั่งใดแล้วมาฮอดก็จั่งมาบูบว่า
ลาวเป็นมาโดนแล้วยาย
ยังมามาโลดก็ดี
บ่แม่น ลาวเป็นมาโดนแล้วบ่ปาก คล้ายๆ ว่าผู้เฒ่า เห็นบ่ ว่าเป็นเบาหวาน ว่าเป็นความดัน ก็หาแต่ยามากิน เพิ่นบ่ไปโรงพยาบาลได้ ไปคลินิก ก็ไปซื้อยา หมอก็จัดยา บ่ได้ตรวจ บ่ได้เช็คจักเทื่อนะ ก็กินแต่ยาแก้ปวดที่หมอจัดให้หั่นล่ะ
กินแล้วใจเจ้าของ
แม่น
บ่ไปหาหมอ
กินยามาเนี่ย 10 20 กว่าปี บัดนี้มันก็สะสม ยามันก็ไปกัดกระเพาะกัดลำไส้ เราบ่ฮู้จักซ้ำว่าเจ้าของนี่เป็นมะเร็งตับ เข้าใจยัง พอเอามาโรงพยาบาลเนี่ยพอมันกรุบเข่านี่ท้องมันไข่ ไปเอ็กซเรย์หมอว่าไส้ทะลุลำไส้ทะลุ กระเพาะทะลุ ยังบ่พอมาไปเอ็กซเรย์อีกไปพ้อมะเร็งก้อนเนื้ออยู่ในตับอีก ขยาย จน เอาบ่ได้แล้ว นั่น เลยหมดโอกาส
ปานนั้นก็บ่เอาแล้วไปหาหมอจักเทื่อ
มันก็โทษไผบ่ได้โทษกรรม คนมันบ่มีหยังบังเอิญ บ่ได้ยกเว้นว่าโยมแม่ข่อยเฮือน แต่ว่า หลวงพ่อก็พยายามบอกให้ฟังอยู่ว่ากรรมของแต่ละบุคคลเนี่ย บ่มีไผหลีกเลี่ยงได้ นะ โรคทุกชนิดเนี่ยเกิดจากกรรมที่เจ้าของกระทำไว้หมด บ่ได้เกิดจากอย่างอื่นเลยว่าเถาะเพราะว่ากระทันคนเป็นหยังจึงเป็นโรคบ่คือกันเห็นบ่ เพราะว่าเกิดจากผลที่เจ้าของกระทำไว้อย่างเองกรรมที่เจ้าของสร้างไว้ บ่ได้เกิดจากแนวอื่นเลยบ่ได้เกิดจาก เชื้อโรคอีหยังเลยว่าเถาะเชื้อโรคทุกชนิดนี่เกิดจากกรรม นะ เกิดจากสิ่งที่เจ้าของสร้างไว้หมด ยายก็คือกัน แม่โยมแม่ กรรมเรา ถึงเวลาเขาก็กุ้มลุ่มเลยนะ ฮะ เนี่ย
สิมีบ่ทุกคนตัว
มีทุกคนมีหน่อยมีหลาย นะ
ขน้อยก็ว่าขน้อยกำน่ะเจ็บปวด
แม่น แต่ว่าคนเฮาก็บ่ยอมรับพอบ่รู้จัก
ลากว่า
เว้าลาวก็ได้เลยเนาะ บ่ เพื่อเวอร์ชันลาวแต่มื้อน่ะ ฮะ หมู่อยู่ในเฟซก็ฟังคือกันเด้อมื้อน่ะ ฮะ ฮะ
ก็จะให้น้าใจถอน คอยดูคอยเบาคอยบางลูกนี่
คล้ายๆกับเขาจะว่าให้ฟังว่า ตอนเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ย มันสิกระตุกเราเกิดเวทนาอย่างแฮงเพราะพอมะเร็งตับมันจ่อตับเรามันสิเจ็บ ลำไส้ก็เจ็บท้องก็ไข้ขึ้น ทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งเวทนา หมอจนว่าเตียดเอาว่าได้นะ พอหลวงตาไปเยี่ยมเมื่อนั้นก็พวก พระพวกโยมอยู่
เห็นรูปหลวงตาอยู่
มา พอไปเยี่ยมปุ๊บได้บ่ พอไปยืนอยู่หันแล้วก็สงบลง กับปกติ พอปกติไป ย่างก็ไปสองเทื่อมั่งมื้อน่ะ เวทนาเราก็หายไป แล้วก็สงบหายใจปกติ ก็เลยปล่อยว่า ให้เราหายใจปกติปล่อยให้ลมหายใจขาดไป พอได้มามือสองมือ แล้วก็ลมหายใจก็ปกติก็ผ่อนลงผ่อนลงก็ขาดไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือผิวพรรณเราเปล่งปลั่ง อ่ะ แม่นสิเอาไว้4 มื้อ 5 มื้อร่างกายเราก็บ่แข็ง ที่คือคนนอนหลับนี่ปกติ มือไม่ก็สิ บ่แข็ง ขาก็บ่แข็งอย่างนั้น คือคนนอนหลับธรรมดา นั่นแหละศพโยมแม่ที่เป็นแนวนั้น อันที่ว่าเรื่องธรรมะ ถามว่าหลวงตา คล้ายๆกับ เป็นอย่างหลวงตาจังบ่ตกอกตกใจบ่เสียใจบ่หยัง หลวงตาบ่ได้เสียใจ เบิ่งคักๆคือลูกอกตัญญูเนาะ แม่บ่ยาย
บ่แม่น
หลวงตาว่าแม่หลวงตาตายกับแม่ผู้อื่นตายก็ซ้ำกัน
บ่แม่นดอกหลวงตาทำใจได้ เพิ่นบ่ให้ห่วงให้ใย
มา ไผตายก็ซ้ำกัน
จำกัน
มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าเกิดมาตาย ยาย ทุกคนนี่เกิดมาตาย นะ ผู้ใดเกิดผู้นั้นต้องตายตายเร็วตายช้านั่นตายแน่นอน
เห็นหมดนิทานเพิ่น ไถนาอยู่นั่น ลูกไถนางูเห่าตอดตายแล้วก็ยังอันตายก็เลยเอากระไถนาต่อ เออ นิทาน บ่คือปลาห่องไห้น้ำลูกลูกผู้ตายก็บ่ได้ว่า เพิ่นปลงได้ เกิดมามีเจ็บไม่ตาย
คำว่าทำใจเป็นกลางเลย เอาทำใจเป็นกลางเลย
ไม่คือพ่อใหญ่อ่อนเบิดบังหันแล้ว อ่ะ เป็นยังไงก็เป็นเรื่องพ่อใหญ่เอ้ยบาดนี้กระทอดอันเดียว ลูกผู้นี้ตัวเพิ่นเป็นหวัดก็จังขึ้นมา
บ่
ปั๊มหัวใจ ก็ธรรมดาอยู่ความห่วงความใหญ่
ไม่ยังล่ะมันทุกข์ อ้าว ทุกข์ย้อนหยังคน ฮะ
ถูกย้อนอยากได้บ่จ้ะ
อยากได้
แม่นบ่ บ่จบจักเทื่อ
มันมีหลายก็หันห่วงนี่ก็ตัวหนัก อ่ะ
เออ
ภาษาธรรมเพิ่นเอิ้นบ่วง
บ่วง
หรือยึด นะ
บ่วงผูกคอบ่หลวงตา
ยึดคำว่ายึดนี่ก็คือห่วงนี่แหละ ยึดคนรัก ยึดพ่อยึดแม่ยึดพี่ยึดน้องยึดสมบัติทุกอย่าง หนักทั้งนั้น ทุกข์ที่เพิ่นว่าเนี่ยบ่แม่นทุกข์ด้วยความลำบาก นะ บ่แม่นทุกข์ว่าเกิดมาจากจนลำบากบ่แม่น ทุกข์ล้นความบ่พอดีหรือความบ่รู้ความไปยึดถือนี่แหละ เพิ่นเอิ้นความยึดมั่นถือมั่น พระเพิ่นจึงเอิ้นปริโภท ปริโภท10ปริโภทตัวแรกก็คือญาติพี่น้อง ลูกเมียนี่ล่ะ ยึดในญาติเนี่ยเบ้ยหนักหน่วง ยึดตัวที่สองยึดศรัทธา ศรัทธาเนี่ย คนที่มาเคารพมากราบมาไหว้เนี่ย ยึดในลาภสักการะในศรัทธาคน ย่องย่องสรรเสริญนี่ก็ทุกข์ ยึดตัวนี้ก็ได้ ยึดตัวที่สามคือเสนาสนะวัดว่าอารามวัดกูเนี่ย กุฏิกูเนี่ย นะ ทุกข์คือกัน เพราะฉะนั้น เหตุผลคือความยึดนี่ มันปล่อยบ่ได้มันว่างบ่ลง นะ แม่นปากสิเว้าว่าจังได๋มันก็แบกกระหามอยู่คือเก่าใจอ่ะ เพิ่นจังได้รู้ นะ
มาบ่ห่วงอะ
บ่มีทางบ่มีสร้างซ่าเพิ่นจังว่า ว่างบ่ปกว่างบ่ได้ปลงบ่ได้ในใจ นะ เมื่อนี้ มีไอ้คนอยู่กรุงเทพอ้าวออกเวอร์ชั่นไทยหน่อย อ่ะ วันนี้ได้คุยกับเพื่อนในเฟซ เขาพูดถึงเรื่อง หลวงพ่อ อะไรนะ พระญาณสังวร พูดถึงเรื่องนิวรณ์ นะ พูดถึงเรื่องนิวรณ์ห้า นิวรณ์นี่ไม่ใช่กิเลส แต่เป็นตัวก่อกวน นะ นิวรณ์เนี่ยไม่ใช่กิเลสแต่เป็นตัวก่อกวน เพราะถ้าคนมีนิวรณ์เนี่ยก็จะไม่มีสมาธิถ้าคนมีสมาธิก็จะไม่มีนิวรณ์ นะ เพราะว่าทำตรงข้ามกันระหว่างถ้าคนไหนมีสมาธิเกิดนิวรณ์ก็ดับ ถ้านิวรณ์เกิดสมาธิก็ดับ นะ นิวรณ์เนี่ยเป็นตัวก่อกวนคล้ายๆกับแมงหวี่แมงวันอ่ะเห็นไหมมันไม่ยอมให้เราสงบ นะ เป็นตัวเปิดเกม
คือไม่ที่ห่วง
นั่นแหละนิวรณ์ ความลังเลสงสัยเห็นไหม มันจะผุดขึ้น เหมือนเราไปทำบุญอย่างเงี้ย เราทำบุญเนี่ยเหมือนกับเราไปทำบุญเพื่อ พอกพูนตัณหาราคะเพิ่มตัณหาขึ้นคือทำบุญเพื่อความอยากได้นั่นเอง อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ทำบุญหวังผลอย่างเงี้ยนั่นแหละเขาเรียกทำบุญด้วยความ พอกพูนกิเลสไม่ใช่เพื่อละเพื่อวาง ว่าจกออกมาอีกเลยเงิน
เอาบ่ได้ทำบุญน้ำยา
โอ้
ย
มา
มันบ่ได้ไป
โมโหมาเลยมาเลยมาเลย เอาใบออกมาอีกแล้วมันนี่ย่ายน้อย แฟนคลับตัวย่องเอา มา
เย่มาก
เอาใส่ยามเลยเอา
ว่าสิบ่เจนบ่อยู่
สาธุโอ้โห เอาคนแก่สาธุเอาฝ่ายบัญชี
ไก่บ่หลายบ่หน่อยแล้ว
มา
ทำเกิดทำนี่สิ
สาธุสาธุว่าอะไรย่ายตาตีบ เท่าตีบเลยเลยว่าตาเราดีขึ้นเลย
บ่ได้จม บ่ได้จมแล้วหัวก็บ่ได้จม
โชคดีรับดี
โอ้ย
ถือมาให้พ่ออีก
หลวงตาก็เอวกับก็อันนี้อีกมันเศร้าปวดมันได้น้อนนะ
โอ เอาวันนี้เอา
แต่ว่าเอวบ่เศร้า
แต่ทำบุญวันนั้นไม่ได้ทำกับยายเนาะ
ยังว่าเตรียมไปแล้วจะไปหายายบ่ได้ไป
จากสักวันเลยนะ
สาธุ เอา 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 สาธุ เอาโอ้หมานละมื้อนี้ มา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 
ไป
โบ
โอ้ยไปเก็บไป
สาธุโอ้โห
ลูก
โอ้โห โอ้โห สาธุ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  มา มา สาธุโอ้โหเก่งมากเก่งมาก เอามาเอามา โอ้ เอา สาธุ เอา โอ้หมันแต่หัวปีเท่านั้น
กราบ
ไม่ใช่น้อยเปิดเกมตลอด
แต่มาดีๆคอยอยู่บ้าน
ไม่ใช่น้อยนี่เปิดเกมตลอดเด็กๆมาใบอีกด้วยเนี่ย สาธุ บ้านเดินก็ใบอีกได้ไหมยายน้อย นี่แหละนี่แหละมัน มา กูจะท่านจาก1,000กูจะเอาหลายๆใบบ้าง หลวงตาเนี่ยเนาะหลวงตา จะเล่าให้ฟังว่าการฝึกปฏิบัติธรรมะเนี่ย มันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ นะ ตอนใกล้จะตายเนี่ย หลวงตาเคยพูดอยู่บ่อยๆว่า สมัยพุทธกาลเนี่ย ไม่ใช่ตายแล้วนิมนต์พระไป เขาจะนิมนต์ไปก่อนจะตาย มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดแก่คนที่จะใกล้จะตาย นะ และคนถ้าพระองค์นั้นเป็นพระอริยเจ้านี่นะ เป็นพระอเสขะยิ่งจะเป็นบุญมหาศาลเพราะอะไรล่ะเพราะท่านมีบุญเยอะคือมีพลังงานมีสมาธิโต ไปช่วยหนุนได้ จะทำให้จิตใจคนที่ใกล้จะตายนั้นสงบลงได้ นั่นแหละ เห็นไหมอนาถบิณฑิกเศรษฐีจนเกิดเวทนาอย่างหนัก ก็นิมนต์พระสารีบุตรและพระอานนท์ไป สมัยนี้มันพวกเรามันเอาประเพณีที่ว่าตายแล้วก็นิมนต์พระไปสวด มันไม่ค่อยเกิดประโยชน์ นะ มันกลายเป็นประเพณีนิยมไป ทุกวันนี้เราโหตายแล้วหาอะไร เอาข้าวไปให้คนตายกินอย่างเงี้ยเคาะโลงเงี้ยมากินข้าวซะอย่างเงี้ย มันกินไม่ได้หรอก เพราะตอนตายเนี่ยเป็นงัวปากคอกเขาเรียกวัวปากคอก จิตดวงที่จะออกไปจากร่าง คือกายเนี่ยมันแตกมันทำงานเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยมันออกไปเนี่ยมันจะไปเนี่ยเขาเรียกวัวปากคอกถ้าเกิดนิมิตที่ไม่ดี มันก็จะไปทุคติ ถ้าเป็นนิมิตที่ดีมันก็จะไปสุคตินั่นเอง ตอนตายนี่จึงสำคัญมาก มันจะไปก่อน เขาเรียกวัวปากคอกตัวที่จะจอออกจากคอกก่อนหมายถึงออกจากร่างกายก่อน ถ้า ระลึกถึงพระปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปทางดี นั่นแหละ ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แต่หลงตัวเนาะ
มันจะหลงมากตอนนั้นมันจะกลัวมันจะน่ากลัวมาก คนไม่เคยตายเนี่ยไม่เคยเข้าไปเฉียดความตายจะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง คนที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยจะโอ้โห แต่น่ากลัวมากความตายแต่ถ้าฝึกคนที่ฝึกดีแล้วเนี่ยจะไม่กลัวความตายท่านจะมีสติตามดูตลอดนั่นแหละ ยิ่งพระอเสขะนะท่านจะไม่มีเลย ความหวาดกลัวในความตายเพราะท่านตายไปแล้ว นะ พระอเสขะหมายถึงพระอรหันต์นะ หรือพระอริยเจ้า ท่านจะไม่กลัวตายเพราะท่านตายแล้ว ท่านฝึกตายก่อนตายท่านตายแล้วท่านไม่มีชีวิต ท่านไม่มีเวลาท่านไม่มีความหวาดกลัวความกลัวถูกกำจัดไปหมดแล้ว แต่ก็หาได้ยาก ทุกวันนี้ ในประเทศไทยในโลกนี้หาได้ยากมาก หาได้ยากจริงๆ เนื้อนาบุญสมัยพุทธกาลก็ไม่ได้มีมากนะ พระที่เข้าถึง เป็นพระอรหันต์จริงๆแค่หยิบมือเดียว ถ้าเปรียบเหมือนกับชาวโลกนะ ก็มีพระมาถามเหมือนกันวันนี้พูดถึงเรื่อง พระอรหันต์ เจโตกับปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ วันนี้มีพระองค์หนึ่งมากราบถามหลวงตา ว่ามันแตกต่างกันยังไง เจโตวิมุตติเนี่ย ก็ไม่แตกต่างจากปัญญาวิมุตติ ถ้าพูดถึงการตรัสรู้นะการบรรลุเป็นพระอรหันต์นี่เท่ากัน สิ่งที่แตกต่างกัน จะเปรียบเหมือนกับพระโมคคัลลากับพระสารีบุตร ถ้าพูดปัญญาวิมุตติก็เปรียบเหมือนพระสารีบุตรซะ เจโตวิมุตติกับพระโมคคัลลา เนี่ย อธิบายง่ายๆอุปมาง่ายๆให้ฟัง ก็ปัญญาวิมุตติก็จะเกิดปัญญาจะมีประโยชน์มากเห็นด้วยปัญญาเนี่ย ไม่ได้ด้อยกว่าเจโตเลย นะ เห็นเหมือนกัน แต่เจโตก็จะมีฟังก์ชันมีลูกเล่นกว่า ก็คือ จะเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เห็นจะรู้ในสิ่งมนุษย์ที่ไม่รู้นั่นแหละ เรียกฟังก์ชันแต่ไอ้ตอนตรัสรู้ไอ้ตอนบรรลุธรรมนี่เหมือนกัน นะ แต่พระอรหันต์เนี่ยจะไม่ใช้ของพวกนี้เลยส่วนมาก จะไม่ใช้ฤทธิ์เดชพวกนี้เลย
แม่ต้อง
เพราะว่าถ้าไปใช้พวกนี้ มันจะไม่เกิดประโยชน์ต่อคน คนก็จะไปหลงในตัวเนี้ย
คิดว่าตัวนี้คือทำ
ใช่ คนจะไปหลงความวิเศษวิโสเนี่ย นะ คนก็จะไปเอาความอัศจรรย์พันลึกตัวเนี้ย มันก็ไม่ถึงแก่นของธรรม นะ ไม่เหมือนปัญญาว่าปัญญาเนี่ยจะสอนธรรมอย่างพระสารีบุตรเนี่ยโอ้โห
ตามหาอยู่
นะ จะเข้าถึงจิตถึงใจคนได้กว่าจะเอาหลักธรรมเอาแก่นธรรมแท้ๆเนี่ยมาสอนคน มาแนะนำมาชี้ทางคนได้
บ่มันอยากไปหาจิวจิวไปใส่บุญ
ส่วนมากไอ้เรื่อง
จิวมาทางนี้ลูก
ฤทธิ์เรื่องเดชพวกนี้จะไม่ได้ใช้ งั้นพระพุทธเจ้าจะห้ามมา
ต้องถามหาจิว
เพราะไม่เกิดประโยชน์ต่อโลก และโลกก็คือไม่เกิดประโยชน์ต่อคนนั่นแหละ นั่นแหละคือแต่ว่าความแตกต่างกันความฟังก์ชันที่แตกต่างกัน ก็คือมีฟังก์ชันนั่นเอง นี่คือเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติ ก็มีพระ หลายๆองค์ที่มาแต่งตั้งหลวงตาว่าหลวงตานี่เป็นอนาคามีมั่งเป็นโน่นเป็นนี่มั่ง หลวงตาก็เคยถามว่าท่านเป็นพระอรหันต์ท่านรู้ขนาดนั้นเหรอ